สนับสนุนโดยบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ เอ็ม Visa ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
สักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากกันหน่อยเมื่อมีปลัดสาวขับรถแหกด่านแล้วไปพุ่งชนรถของชาวบ้านในพื้นที่ตายสองเจ็บสาหัสอีกหนึ่งงานนี้ชาวบ้านไม่พอใจเลยนะคะคือบุกโรงพักอุ้มผางค่ะเพื่อไปเอาผิดกับปลัดสาวคนนี้เขาบอกว่ามีการเป่าแอลกอฮอล์ออกมาด้วยตัวเลขกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าค่ะว่าเมาหรือเปล่า
คาราบาวจับจริงแจกจริงผู้โชคดีมีทุกภาคทั่วไทยบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันอีกสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาทแค่เขียนขีดส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งที่ตู้ปอนอผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณเริ่มส่งฝาตั้งแต่วันนี้ถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า สิบห้า ล้านบาทลุ้นเต็มแขนเต็มคันเต็มมือเต็มคอเต็มแขน add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคเต็มเต็ม
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลีน
ทุกวันเราใช้ชีวิตกันเปลืองมากๆนะฮะความเสื่อมมันเกิดขึ้นได้ เด็กก็เล่นแต่มือถือนะคนทำงานก็หน้าจอคอมพิวเตอร์ แม้แต่คนเฒ่าคนแก่ทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมเล่นแต่มือถือ อากาศมันก็ร้อนขึ้นทุกๆวันครับคุณผู้ชม
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของคุณน็อตที่บอกได้เลยว่าตัวนี้ขายดีมาก
Ultimate B Active
Ultimate B Active หนึ่งกระปุกมี ห้าสิบ เม็ดโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีไปอีก สอง กระปุก รวมทั้งหมด ห้ากระปุกจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ให้จ่ายในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ค่ะรีบๆโทรเข้ามานะคะที่ ไอซ์มอน ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 หนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ง่ายมาก อมเคี้ยวกลืนเอาใส่ปากง่ายมากนะไม่ว่าจะเป็นโกโก้หวานมันอร่อยความหวานเป็นความหวานธรรมชาตินะรวมไปถึงใบแปะก๊วยนะฮะแคลเซียมและน้ำมันปลามีโอเมก้าสามรวมไปถึงโกจิเบอร์รี่หนึ่งเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะหนึ่งขวดเนี่ยมีห้าสิบเม็ดนะคุณมิ้นรับประทานยาวๆถึงห้าสิบวัน
วันนี้มีโปรอะไรบ้างคะคุณน็อต
จัดไป
อันติเมต บี Active หนึ่งกระปุกมีห้าสิบเม็ดโปรโมชั่นวันนี้ซื้อสามกระปุกแถมฟรีไปอีกสองกระปุกรวมทั้งหมดห้ากระปุกจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ให้จ่ายในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ค่ะรีบๆโทรเข้ามานะคะที่ ไอซ์มอล ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 หนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนักสู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ
วงเงินที่เหลืออยู่ในบัตร
ไม่เอาอะเกะกะ
อันนี้
เอา
บัตรติดล้ออยากรู้สแกน
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
โตโยต้าคานิวาวสแกนปั๊บรับว้าวแรกส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับรถแล้วว้าวต่อสองลุ้นทองคำสามสิบ บาท และอีกมาก รวมกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สแกนเลย
ตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวของพวกใครไปไหนอ่ะ อ้าวหมู อืม แต่เสียมันอาจไม่ค่อยมันเท่าตะกร้อวัวนะ
สนับสนุนให้ลูกได้เล่นอิสระอย่างสร้างสรรค์เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เด็กเจอสิ่งที่ใช่
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้ายจะทำให้ผมขาดร่วงแต่ย่าไม่กลัวเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่าเพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
แซ่บฟิน
ฟินได้อีกถ้ามีแกงจืด
ทำให้หน่อยดิ
ง่ายๆคนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้หอมกลมกล่อมกินกะเพราคู่แกงจืดทำจากคนอ
อร่อยฟินขึ้นอีก
สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะยังอยู่กันที่ไทยรัฐทันข่าวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูความคืบหน้า